นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ถ่ายมาถึงคุณแม่ด้วยเออ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อาว่าตามสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เอ่ยชื่อเจ้าของ
ข้าพเจ้านางวอนขันติโต
ขอเป็นตัวแทน
ขอเป็นตัวแทน
ลูกเจี๊ยบ
ลูกเจี๊ยบ
ชื่อจริงอย่างนะเจี๊ยบ
นางสมพร เปิ้ลปัญญา
เออ ถวายผ้าห่ม
ถวายผ้าห่ม
กันหนาว
กันหนาว
แด่คุณแม่
แก่คุณแม่
เอ่ยชื่อแม่ไหมนะ
แก่คุณแม่ซีจันทิพย์
ดาบโพลเพื่อเป็นประโยชน์
ดาบพล เพื่อเป็นประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ลูกและครอบครัว
แก่ลูกและครอบครัว
ขอคุณแม่โปรดเมตตา
ขอให้คุณแม่โปรดเมตตา
รับเครื่องสักการะนี้
รับเครื่องสักการะนี้
เพื่อเป็นวัตถุทานบารมี
เป็นวัตถุทานบารมี
แก่ลูกและครอบครัวด้วยเถิดเจ้าค่ะ
แก่ลูกและครอบครัวด้วยเถิดเจ้าค่ะ
สาธุมามามา
สาธุ สาธุอนุโมทามิ
เออสาธุให้อุ่นกายอุ่นใจเด้อเด้ออ้าวรับพร แม่โมทนาสาธุการเด้อแม่วอนที่เป็นตัวแทนลูกสาวและนางเจี๊ยบสื่อไต้หวันด้วย ที่ได้ให้ผ้าห่มกันหนาวขอให้มีความอุ่นกายอุ่นใจตลอดกาลนะเฮ็ดอิหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองโภคทรัพย์ปัจจัยสี่ให้มีเหลือกินเหลือใช้ตลอดกาลขอบุญนี้จงเป็นพระนิพพานแด่ครอบครัวแม่วอนขันติต่อและลูกเจี๊ยบพร้อมครอบครัวตลอดกาลเทินอภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจางอบลงปัจจายโนจัตตาโลธรรมาทันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุดังๆสามครั้ง
สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ
สาธุอนุโมทนา กราบสามเทือนะ เดี๋ยวจะส่งคลิปให้เจี๊ยบจะเบิ่งสาธุโมทนาบารมีเจี๊ยบเด้
สา
อลูกเดี๋ยวให้ผ้าห่มอุ่นจะเพิ่งปิดลูกเอามาเนี่ยจะให้ผ้าห่มแก่แม่ให้อุ่นกายอุ่นใจให้มีความเจริญล้ำเลิศในชีวิตทุกด้านทุกประการนะคะ เนี่ย วันนี้วันที่สิบห้าเนาะ
ค่ะวันนี้วันที่
มารับผ้าห่มกับ
สิบห้า
สิบห้า
หนู
เนาะ
ฮะสิบห้า
สิบห้า
สิบห้ากุมภาแล้วว่าเมื่อวานสิบสี่อ่ะ
แม่ม
ไม่อยากจะพูดถึงเลยเร็วจังเลยเดี๋ยวนี้
ทำไม อะไร
เวลาเหลวหันบึดเดียวก็เหลวหัน